สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะหลังจากที่ลงคลิป กินตำบักหุ่งเฉลิมฉลองตรุษจีนกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เลยสินำตัวเลขนำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากเพื่อนๆมาฝากพี่ฝากน้องมาฝากเอ่อ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปที่ทำขึ้นที่เฮ็ดขึ้นนี่เป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ช่องยายวันพาส่องเลขนี่เป็นช่องที่ นำตัวเลขนำแนวทางมาแบ่งปัน เพื่อนๆเท่านั้นนะคะ ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขอะ กราบ ขอ ความเมตตาขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของยายวันเพื่อ เอ่อสิได้เห็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของยายวันเนาะค่ะเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ไปชมตัวเลขกันเลยค่ะ กราบสวัสดีอีกรอบกับพี่น้องค่ะมาเบิ่งแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสองปีหกสี่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นค่ะ อันนี้เป็นของหนุ่มขอนแก่นนะพี่น้องเด้อ สำหรับหนุ่มขอนแก่นนี่งวด ก่อนนี่ก็เข้าทั้งล่างทั้งบน งวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเก้ากับพี่น้องค่ะ งวดก่อนนั้นเข้าตรงๆงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่เข้าตัวกลับนะคะแต่ว่าเข้าทั้งล่างทั้งบน บ่เป็นการเสียเวลาห้ามบ่งวดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสองปีหกสี่ให้มาสดๆหมาดๆขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เห็นได้ชมได้ เบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หนุ่มขอนแก่น เลขที่เพิ่นให้มาก็สิมีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามหนึ่ง สามศูนย์ สามห้าแล้วก็สามเก้าค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้ เบิ่งเป็น เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ และสำหรับหวยเพิ่นก็เข้าทั้งล่างทั้งบนมาสองงวดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่เป็นงวดที่สาม หวังว่าสิบ่ทำให้เพื่อนๆให้แฟนๆเฮาผิดหวังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อไปเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะพี่น้องค่ะ ของอาจารย์โกยบ้านไร่เนี่ยก็เดินดีค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอีกท่านหนึ่งที่น่าติดตาม น่าอ่านำมาเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะ เด็กที่เพิ่นให้มาบนนี่เด่นแปดกับหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนี่ก็ชนกันกับ หนุ่มขอนแก่นมาหนึ่งหันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สามแปด แปดเจ็ด สองหนึ่ง สองเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เลขสามตัวเพิ่นก็สิมีสามแปดเจ็ด แปดสองเจ็ด ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนำค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมได้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเลขบนค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นสิให้มาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเด้อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอันนี้เป็นเลขล่างค่ะ ล่างเพิ่นสิให้เด่นสามกับห้า เลขที่เพิ่นให้มา เพิ่นสิเน้นให้อันวงกลมแดงๆเนี่ยนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นให้มาทั้งหมด มี แปดตัวแปดหางค่ะพี่น้องค่ะ สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าค่ะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งนะคะแคปไว้ จดไว้เอาไว้ถ้า เปรียบเทียบกับท่านอื่นกับอาจารย์อื่นกับแอดอื่นนำค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โชคดีถูกหวยตลอดปีหกสี่นี้นะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเลยนะคะ สวัสดีค่ะ